สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆ จ้ะพี่น้อง บรรยากาศหลังฝนตก คลิปนี้แม่เจี๊ยบก็พาพี่น้องมาชมสวนคือเก่า บรรยากาศหลังฝนตกจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดี ฝนตกหมดคืนจ้ะพี่น้อง ริน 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 ฝนตกบ่แฮงดอกจ้ะ แต่ว่าฟ้าพี่น้อง ฟ้าเหลี่ยมเหลี่ยมยามคืนเนาะ เนี่ยคือว่า โอ้ย ย้านหลายพี่น้อง ตรงฟ้าเหลี่ยมนี่ล่ะ เพราะว่าซุมื้อนี้ฝนตกซุมื้อนี้บ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แม่เจี๊ยบพี่น้อง พาพี่น้องชมสวนเนาะจ้ะ ช่วงนี้แม่เจี๊ยบก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง แต่ว่าลงคลิปสั้น เลี้ยงหลานไปนำพี่น้อง ส่วนมากลงคลิปสั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามนำคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แม่เจี๊ยบพาพี่น้องเฮาชมสวนยามมื้อเช้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีดี รอบๆ สวน พี่น้อง น้ำก็หง น้ำหงทางเลยจ้ะพี่น้อง ทางมันต่ำบ่ มันคือหงมื้อนี้ บรรยากาศในสวนมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ฝั่งทางนั้นเพิ่นเป็นป่าหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ป่าหน่อไม้ของพ่อลุง เพิ่นปลูกไว้ดีดีเป็นระเบียบ เดี๋ยวมีโอกาสแม่เจี๊ยบไปถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดเกษตรพอเพียงคือกันจ้ะพี่น้อง เครือน้ำเต้าจ้ะพี่น้อง เครือน้ำเต้ากำลังงาม ถืกฝน ปลูกช่วงนี้ก็งามพี่น้อง เครือน้ำเต้า พุ้นเบิ่งกล้วยพี่น้อง กล้วยกำลังสิแก่ แต่ว่าหวีบ่แน่นปานใดจ้ะพี่น้อง หวีบ่ถี่ กล้วยเครือนี้พี่น้อง เพิ่นหนัก บัดนี้ก็เลยได้ พ่อเลยได้เอาไม้มาค้ำไว้ มาค้ำไว้ ก็ซั่นก็สิบ่แก่ทันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่แก่ทัน บรรยากาศดีดีพี่น้อง มักอยู่จ้ะพี่น้องแบบ แต่ว่าแฮ่งไปไสมาไสยาก นี่ต้นนี้กำลังออกปีพี่น้อง กล้วยอิหยังน้อ พันธุ์อิหยังพี่น้อง แต่ว่าดอกปีเพิ่นใหญ่ใหญ่ ใหญ่คักอีหลี ใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าธรรมดา แต่ว่ากำลังสิเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังสิเต็มสิแก่แล้วล่ะ แต่ว่าปีใหญ่ๆ ถ้าขยายช่วงนี้น่าจะได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าคนส่วนมากคนอีสานเพิ่นจะขยายอันกล้วยเขาบ่ช่วงหน้าแล้งกับช่วงหน้าฝนนี่แหละเนาะ บักม่วงก็หลายหลายพี่น้อง พี่น้องสังเกต ต้นนี้มีสองสายพันธุ์เด้อจ้ะพี่น้อง สองสายพันธุ์ คนซ้ำก็บ่รู้ว่าเพิ่นซ้ำใส่แบบใดเนาะเพราะว่าซื้อมาปลูกเนาะ เอาพันธุ์หยังมาใส่พันธุ์หยังต่อกัน พี่น้องดกดกดกจนว่าจะหัก มันแต่เครือนี่เด้อพี่น้อง แต่เครือนี่ แต่กิ่งนี่ปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแต่กิ่งนี่มีเก้าลูกพี่น้องเกือบหอด10โอ้กำลังสิหักจ้ะพี่น้องเอ็นแล้ว เอ็นแล้วบ่ลูกหลานบ่ได้ไปกินเอาแต่ต้นทั้งนั้น โอ้ บักม่วงหลายพี่น้องปีนี้ผู้ใดก็บักม่วงหลาย ดกดี แต่ลูกใหญ่ๆดีเนาะพี่น้องเนาะปีนี้ลูกบักม่วงนี่ถือว่า โอเคอยู่พี่น้อง โอเคนำฝนบ่เพราะว่าหยังติ ฝนดี ผลไม้รากไม้ก็ ออกดีพี่น้อง ปีนี้ บักเฟือง บักไฟบักแง้วพี่น้อง เป็นแถวบ้านแม่เจี๊ยบนี่เป็นหมดสุต้น หน่วยแดงเต็มต้นเลย ผู้ใดก็สิบ่อึดกินนะพี่น้องผลไม้เนาะบักม่วงนี่ก็หลาย มันก็สองสายพันธุ์พี่น้อง อันนี้คือบักม่วงใหญ่บ่พันธุ์ธรรมดามีแตงโมพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เขี้ยแตงโมพี่น้อง อันนี้เกิดขึ้นเองเนาะพี่น้องเพราะว่าเรากินแล้วเราก็ถิ่มลงในหัวในสวนมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนี้เขาขึ้นตามธรรมชาตินี่พี่น้องอันนี้ คือผลดีอย่างหนึ่ง ทางนั้นกระดกพี่น้องต้นดกค่ะเดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาพี่น้องเขาชมสวนจักหน่อยเนาะ บรรยากาศมันดีจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ พี่น้องจนร่มแห้งจนได้เอาผ้ายางมาคลุมพี่น้องคลุมไว้อาจารย์กระตุบไปอยู่ ซุมื้อยังอันตรายฟ้าฝนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะฟ้าฝนอันตรายซุมื้อนี้ เดี๋ยวก็ได้ยินว่าฟ้าลงฟ้าผ่า เนี่ยสิมักกินต้นนี้แล้วพี่น้องลูกหลานก็จะกินต้นนี้แหละ ต้นนี้ก็ดกคักคือกันเด้พี่น้อง ดกอุ้ยกำลังเน่าพี่น้องเขาอยู่ใต้ดินมันเน่าแล้วเอาเด็ดออกซะกัน เน่าแล้วเน่าแล้ว เอาทิ้มเลย หญ้าขึ้นหลายจ้ะพี่น้องช่วงนี้ น้ำเต้ากำลังเป็นหน่วยขึ้นนะจ๊ะพี่น้องกำลังดก ต้นไม้ต้นไรก็ซื่นพี่น้องเอ้ยสดชื่นคักช่วง กอไผ่กำลังแตกแหนงพี่น้องขึ้นอีกกอไผ่สูงหน่อไม้สูงคือเก่าจ้ะพี่น้อง จะขยพอแล้วขยายอีกเลยจ้ะพี่น้องขยายอีกเพราะว่ามันเป็นหน่อดีเนาะ ขยายไว้ให้เป็นโฮมเป็นเงาพี่น้องหลายหลายก่อแล้วล่ะอ้ายขยายไว้ พี่น้องเอ้ย ใบบักกอกบักขามก็งาม บรรยากาศดีฝนตกถือสมชื่นไปเบิด คักหลาย หลานชายพี่น้อง ตื่นแล้วก็มาหายาย
แม่นี่
ต้นบักฮุ่งครับ ต้นมะละกอครับ นี่ต้นมะละกอกำลังใหญ่พี่น้อง
อีหยังเนี่ย
อันนี้ต้นหมากอีหุ่ม
อันนี้มันใหญ่
มันกำลังใหญ่ลูกมา
อันไหนมันน่ะมีมา
กำลังใหญ่ พี่น้อง บักฮุ่งก็เริ่มงามแล้วจ้ะนี่ เริ่มงามขึ้นต้นใหญ่แล้ว ว่าหันมันแล้งแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้
แม่ แม่
ครับ
แม่ มาใต้ต้นบักเขือ
พี่อุ
แม่ ใต้ต้นบักเขือ
ครับ มาถ่ายรูปบักเขือ กำลังงามพี่น้อง บักอือ บักอือกำลังติดดอก ติดดอก ติดดอกแล้วกำลังเป็นลูกพี่น้อง ประมาณสามสี่นี่แหละ แม่เจี๊ยบปลูกได้ประมาณเดือน เดือนกว่าๆหน่อยๆ เพราะว่าจำได้อยู่พี่น้องว่าประมาณนี้แหละ เพราะว่าปลูกช่วงนี้เนาะ ช่วงก่อนสิเดือนเมษานะพี่น้อง นิดนิดเดียว ประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็ถือว่าออกได้ดีอยู่ คือดอก บ่ได้เด็ดแต่ดอกออก บักหล่าอย่าเล่น อย่าเล่นรถ แม่ถ่ายคลิปอยู่ ดอก ก็ถือว่างามอยู่พี่น้อง ออกไป อันพี่น้องเห็นเขียวๆนี่คือต้นเขาเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นั้นอ้อยบ่
ใช้อ้อย อ้อยครับ อ้อยครับ
อันไหนแม่อยากกินได้แม่
กินพันธุ์ใดลูก พันธุ์ใด
มันใหญ่จังดอก
ให้มันใหญ่ก่อน
แม่แตงโม
ครับ มีแตงโมด้วยบ่ แตงโมท่านใหญ่ลูก ให้มันพ่อเก็บก่อน แม่พามาเก็บ หญ้าก็เริ่มขึ้นหลายพี่น้อง เพราะว่า แต่ว่าการจ่งไว้ให้อ้ายเพิ่นเกี่ยวหญ้าไปงัวพี่น้อง แม่เจี๊ยบก็คอยเกี่ยวออกอยู่ แต่ว่าก็มีแต่แนวกินคือเก่าจ้ะพี่น้อง มันตัดถิ่มมันก็ตัดบ่ไหว มันมีข่า มีบักหุ่ง มีทุกอย่างพี่น้อง ต้นหอมแม่เฮาก็ยังอยู่ อันนี้แปลงผักกาดคุณยายจ้ะพี่น้อง เพิ่นปลูกใส่กับหอม หอมแบง ช่วง โอ้ย ฝนมาตกใส่จักสิงามบ่งามจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าถืกฝนนี่ก็เป็นอีกลายหนึ่งเด้นี่พี่น้องนี่ เพราะเขากำลังสิงาม ฝนก็เริ่มรินแล้วจ้ะพี่น้อง รินอีกแล้ว แม่เจี๊ยบสงสัยว่าพายุเข้าบ่ จั่งใด เริ่มรินไปแล้วอีกแล้ว ว่าหันหลานมาหานะพี่น้องเนาะ เสียงเพิ่นดัง ก็เจี๊ยบก็เลยบอกว่า แม่ถ่ายคลิปอยู่ เพิ่นก็ให้เพิ่นไปหาแม่ป้าก่อน หญ้าก็ขึ้นหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อวานนี้พ่อเราก็ตัดเอาไปให้งัวนี่พี่น้อง เพราะว่างัวอายเนาะ หมากน้ำเต้าก็ออกหลายๆพี่น้องช่วงนี้ เมื่อวานแม่เขาตัดไปตลาดแล้วจ้ะพี่น้อง ส่วนทางนี้ ตาเราก็ปลูกบักถั่วอีกจ้ะพี่น้อง บักถั่วกำลังงาม แปลงถั่วดิน ถั่วฝักยาวคือเก่า มันก็รอลุ้นต่อไปจ้ะพี่น้องว่าเพิ่นจะได้หมากได้ผลบ่ เพราะว่าช่วงนี้แม่เจี๊ยบก็คือสิได้เอาหลานพี่น้อง บ่ค่อยได้เฮ็ดสวนเฮ็ดสวนแล้ว แม่เจี๊ยบก็สิอัปเดตพี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ พอฟังทางนั้นก็เป็นอันบักหุ่งคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบก็เอาแตงโม เอาแตงธรรมดาเนี่ยพี่น้อง เอาไปลงหลุมไว้ เดี๋ยวถ้ามันเป็นจั่งใดแม่เจี๊ยบก็สิมาอัปเดตพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ แม่เจี๊ยบก็บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง เพราะว่าหลานนำกันสี่คน ถ้าเข้าโรงเรียนแล้วก็เขาก็สิมีเวลาเข้าฮั้วเข้าสวน เอาหญ้าเอาหยังออกให้เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนรินอีกแล้วจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดี แม่เจี๊ยบก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวแม่เจี๊ยบก็ต้องไปเบิ่งหลานอีกเนาะ เริ่มสวยแล้วพี่น้อง เริ่มสวยแล้ว แม่เจี๊ยบฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง อัปเดตสวนให้พี่น้องเฮาเบิ่ง บรรยากาศฝนตกในเมื่อคืนนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฝากช่องไว้นำคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบลงคลิปสั้นไว้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่าล่ะ ให้กำลังใจกัน สวัสดีจ้าพี่น้อง